อ้ามันใหม่อุ่นเย็นแน่นมากินเพอม่แมวอยู่ยี่ตชื่อแมวเมื่อวูกกินเพล่นแล้วนี่แหละไข่ต้มปลาทอดปลาล้ำคือ เอียจะมาดีนี่ทั้งนี้ได้กินทังนี้จะาหาคือปนเริ่ปัปนได้ขันเราไข่เออเงปนปปนนนี้จะมีพักันหอยล้พักมีเรืปองงอยู่ไปอย่ิตตาไปกิตตามกระปุ่นนะ สวัสดีป้าลูงเนี่ยลูกใส่ชุดหน้าใช่มันหลากสีเนาะสุกนะพ่อสุกอันนี้เอ้ยวันนี้ป้าลูกเนี่ยลูกอันนี้ก็พ่อได้ซับพ่อได้ลูกพ่อได้มาดิดน้ำนองกันมาน้องมาดิดน้ำนี่น้องแม่เอาเบิกเหมาเจ้าไข่ไอ้นี่มืัอคืนอในฝันตัวห่อนมืัอคืนแม่เออเรียนของป้ามาะกับใจเรียนป้าเลยแน่ ตัห้อน,น,<_><_นะครับไ่ได้กินยาบม่ยอมกินยาแม่ดแต่เสร็จตอย่างเดียวเสร็โตอาวิกทาเส็โตอาวิกทาเดปุกแม่จะเศ้าปุ่กบ่จอดเตดจอดเจดจะเศร้าปุกแมก็ได้เร็จตอีกรับไปอีกรอบนึงดับลูกบออ แล้วไปแคบกันเลยกินเพอรกับไ่ได้กินเพราะมบุขายบุญบ้านนี่เด้เผลึกเลิกเลิกนก็เลยเมื่อยเพิ่นก็เลยไปซื้อของมาทันแม่นบ่เอิ้นเพล้าอูกับไทยชงเทือแซมเทือดอะไรนี่นะไข่ว่าเกี้ยงยันแม่ชิวว่าเกี้ยงบ่อยนี่ไงนี่ยู่นี่นะในี๋วเศร้าคนคิงอุนยุคคิงน่ะ เฮ้ยแง่ดิดอยู่คิงฮอนดกันถ่ายดกเบิ่งกับเป็นไอ้นี่อยู่ถ่ายกันถ่ายที่ว่าเกี้ยงวะรึแม่นวะโอบรงหมดนี่โอบรงนีหมดนี่เ่อนเมวกเมลเคยื่อนเมแต่เศร้าผู้พวกมุ่งผู้ขามันหากระป๋องค้ฮหัน ปอกแน่พ่อมาเอาแม่ทำมค่อยกินเอาแม่เลยเน่มีอยู่เนลาแล้วแต่ดีอยเพื่อนนี่ปอกแน่มาขามเขามะขามเปียกไว้เอาไว้ข้างในมันเฮ้อข้อดีน้ำกันลูกนาำจะนะอ๋อเดี๋ยวซื้อะไรเดีซื้อไห อ๋อเด็กจีน่าเด็จีน่าเด็จดจกจะขามลงไปเนี่ยมันคุยไนดะ้ดูเไงน่ะม,มันคุยแม่ซื้อให้รไหมลูกด่ะแล้วมันหมินเด่ะมันหมินเี่ะไม่ซื้อทำไมนะลูกเนาะนั่นดีเนาะดีเลยนี่ซื้อใหม่มมวันดีเนาะน้อง,อองเทนะ้ำมันน้ำลงไปเลยโกร่งใหมะขามอนะ่ะดิดิใหมะขามลูกแม่จะมาให้มะขามเปียกอ๋อที่พ่อวินจะกินเลยอะมี่เป็นได้ไร น้ำไ่าฮ่าานนนำบไมซื้อใหไหมไม่ซื้อให้ไหมไมซี้ใหไหมม่เีนซีบอลเบิ้งเนเน่น้องท่าดินน้องท่าดินอ้อไม่ซื้อใหไหมไม่พาซื้อไปไม่พาลงไม่ซื้อไหมใช่ไหมใชไหชใจ่ไหมใ่ไหมม่น้องหายเนาะหายไหมหนูเอ้ย

เช่าเช่าหาเช่าหายน่อยคิด่ายอยู่เล่ว่าแม่ก็พ่อข้นบดีเช่าเ่เช่าแล้วบ่กับพ่อแม่เองอเออนี่มันเจให่ซื่อเหไหมดินน้ำกันดินน้ำกันนอ่าจะตะบวดดินน่องกันนิดหนึ่งดูเช่าหาเช่าหา อาตันนี้บ่อ๋ออ่าอ่าอโอเคโอเคอ่เาหายเชาหฮะมุนมุนเล็ดเอาเช้าหายเ้าหายเ้าหายพอพอพอหนยังอะไรปดเนี่ยบอสนีไม่เพิกินเราอาพักไว้ต้มนา่ไวช้างต้มเป็ก็้งขาวัน ของตัวมันะกรกเพาะมันนี้คือหน้อยตื่นสวยอีกนเนาะเฮ้ยนายยุ่ชาวยู่แต่ละมืออะไรขชาวชาวเป็นข่าเที่ยงก็เนาะเอาหึน้ำมาคุณยากินตากระปุ้นจะต้องไปซื้อกระปุ้นแหง่งฮะกระปุ้น กุ้งบอมีบ่กระปุ้นตาใช่กระปุ้นนะใช่ใช่ใช่ใดูไายลนมานนำอีกเดี๋ยวนี้โอ้เจ้าหญิงเดินด่น้องูมาดิน่นวะเจ้าหายเจ้าหายแม่ชื้อหายไม่แม่ชื่อหายไม่เอื้อไม่ชื่อหายม่ชื่อหาน้องดิ่แน้วก็ดิ่งดูละ อือนิดได้ก็ดินดิดนี่เดีเออน้องนิดนะน้องโมัหจะาชิกินอีกวะอือแม่ก็ได้มัดฮะจักปู๊หาบึงแม่เนี้ยยังกันเนี้ยหนึ่งเดานะ เป็นไข่ถามว่าเป็นไข่ชิบ้าเกีียงบ่อขาว่าเมนบ่อเฮ้ยเฮ้ยบ่ออืมอันนี้แน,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 น่นอนแน่นอนเดินคนเดียวเนี่ยฮะนี่น้องไปนี่มาคาแแม่จะอุ้มเอาเด้อโมขว่เด้อยามกินเด้อโต้แจกันทุเจ้านะ ไปแล้วมาคํขำเราแล้วขำมาเลยขี้เงินห่อนขึ้นวาอีกนะขายจะ่ขึ้นอีกแนละ้วเนแม,แม่ตัวน้นเนี่ยนะจ้อง <c oughs> ได้ <c oughs> ยังบ่ละเด็ดยิ่งปงนดเด็ดยิงเด็ดยิงปงเลยน้องดิพอเดียน้องเห็นบ่หรออมนอาให้ไว้เพื่สิให้อ้ว้แพงแพง แเองคนสวยของแม่เน่งงวยข่าวเพื่อนน้ามาจาังอะมาข่าวบอได้ข่าวบอเหรอใช่พัน <c oughs> เอาแบบที่เพันชิบะลูกมาง,งา่ายนะเนาะ เนาะเต็มที่ยังชมว่าง่ายบออยู่ดีไแม่ตัวนี้เออนลยขอมขึ้นเหย่อแล้วลูกหลาด้วยด้วยดยขึ้นก่อนขึ้นหุ่มหมัดขึ้นขนาดแบบขนาดแบบไม่ได้กินเพชรได้ มันเป็นปน้ำเป็นแผลแล้วอะ่ะนี่จะใช้ยาขาเสื้อในห้องหมอที่ญาตัวไปเี่ห้องหมอไม่ถึงป,ะะางป่านน,น,น้เอ้าถึงป่านนั่งกันเนาะถึงป่านนั่งกันยาขาเสื้อมันก็นดีขึ้นไปจ้ะต้องให้ไอ้หามขึ้นรถนะ,อะเออเนาี <c oughs> ิหามขึ้นรถจับแข่จับขาเลยนะ แม่หมอเคยไปได้นอกไปใช้น้ำยาค่ะเชื่อมันให้มันเคลือบกระเพาะดิชั้นแล้วไปรดชป็นได้เป็นอย่างได้ชิตาชิเดืองย่อนกระเพาะตุ้พี่ชิได้หายเป็นโรคกระเพาะได้พี่น้องเงี้ยนี่นะตาตาเนี่ยโรคกระเพาะตุ้พี่มีพี่มั่นชิได้หายเป็นโรคกระเพาะได้นี่นะ นาะเเนาะอยู not day, not ่นอนยานตายแ้วลูกกระเพาะลูกนอนกระเพาะถุงน <All S 2> ี้ในเพื่อนขวดเอาในมาขามมาขวดกันใช่ขวดนะโอ้โหฉันช่างห้ยช่างห้ลดูเนยผ้าไปซื้อเนยผ้าไปซื้อลูกดะเอาเอาเอาเจะขวดเอาเจะขวดยกมือขึ้นเอาจ้าขวดเอาสองขวดสิเอาสิได้บอกเอาแบบนี้ เอาขวดเดียวโอเอาขดเดียวในาซื้อในพ้าซื้อนเออมันยังนะอันนเออขวดเดียวโอ้โอเคโอเคขวดเดียวขวดเดียวอัแบบไรดูอันแบบไรอันยีอย๋ออีดางยูดีอ่น่งมาบ่ นี่บ่เอาอย่างเงานี่แล้แม่อาเนี่ยน่นะะเอาอย่างกันเผื่อเนี่ย่เอาเนี่ยนี่แม่เอาซื้ออย่างกันเผื่อเนี่ยนี่นี่นบ่แล้วก็หงเขาเนเลยเดี๋ยวนี้ได้จัอันแน่นวะอ้อเผือตัดเต้บตุ๊เต็นเนี่ยวดวกินมือมานี่าตัวเชืกันวะ ไป็น่นเป็เขานอกบ้านในของที่ขวดได้ระามกินกันบอดนาดีเออนาดิไปไหตึกมันแห่งเวลาห้าแกะมัอย่งมัดติดมือบันไดอันนี้นะคือเมเปิวยังมนตาอยู่เดิมในเดิมน้องหมดหมดเริ่มขึ้นโฉมแามในหูขาวๆเนี้ย ดินดินฮะของแกอมีหิงในวันนึ่งมใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยชาวส่งอันชีชียังวะอัญชียังกันดินะอชีเขียวชีเขี่ยววะัชีเขียวเอชีเขี่ยวเขียว หมวกดิหมวกดิ้นดิอ่าแม่ไปอาภักนั่นก่อแม่ไปอาภักดิ์บัวัก่อยังเหมือนัพัดยังเหมือนใแม่ไนพอกินเียวยนี่นพาเยนี้ขนาดนั่นเลยนี่พักอันนี้ครับพักป้านี่งามบ่ะงามป่พักป้าเนี่อันยอดอันต้นอันนี้ต้นหมากอันสัวนภูหรอ่ิดแก เนี่ยังไม่ผูกอ้ะนี่ฉัได้กินเลยแม่เราผูกอ่ะยืนก่อนยืนก่อนยืนอันุกนี่ก็ได้อลานนี่ก็ได้แน่ๆใช่อันนี้อยู่ผูหลังเขื่อนผูกทางไอ้นี่อยู่ที่นี่นี่ที่ยู่เอลที่บ่อเออผีป่างามบ่สวยงามผีป่างามเนาะงาสวยงามงามกของเฮาวเวลาหักดุูมันกระแตกเคิืองยุ่ยใช่ไหมใช่หลอกกันทางหน้าทางหลังไงเห็นปะ ขา้าวแต่งามนี่สูงขึ้นดู่ิเนเน่คนน่ะเนเน่คนน่ะกระหดมันเน่ผีดกเลยไอ้ผีดุล่ะสามหมื่นิดหลนหุงนทีหนึ่งกระบะมาได้มาปมลูกนีเนาะนี่รัอขันรับปลูกเลยที่ว่า <c oughs> จะเอาดินเข่าเพระาะว่าวนหน้าหนาวฝนนะ้น้ก็พิษกับแฉกมาพิษเห็นแล้วว่ามันกินมังขา อ้นมก็ตัวดีเลยใช่บหงายอืการรับประทนนมมันเสือกกระเพาะบ้าออ้ยโคตรเคลือบเลยบอ่าจะได้เค็มบานมป้านมป้ามีอยู่ติลูกมีอยู่บอเดี๋พองหมแล้วชงีบ่ม่น้าอันดีนยืดยืดยืดบ้างยืเนืาอแล้วกระลุกข่อยะ เนวดีเกบชั้น่กันเฮนุกันเห็นยังอ้น้องเน่ยยินดเน่มาแล้วพอด่ะเฮ้ยฮยองัก็ดูลงเหงมวนแม่วะมาแล้วพอด่ะมาแล้วพอด่ะมาแล้วเอาบวกเริ่มเป็นหัวนะเริ่มยุบเืองเน่ยะยุบแล้วตั้งเตือนแล้วเป็นหัวจ้ะ

ผักนี่ห่างกะทิได้กินดีแล้วนี่นะไอ่เอิ่มแต่ยางอยู่เมื่อป้าเลยเมื่อป้าป้าเลยป้าป้าดูป้าคือเช็ดต่อเด็กเฮ้ยเมื่อยมันไม่อู้มา่ะฉัมาลุมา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 ซื้อใหม่ไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ไปพาไปซื้อใหม่โอ้ยไม่ได้กวดอันถุงนี่ กูดะจูดะมันเองพัดเน่กูบุกมาก็ได้ได้ยางอยู่ด้นี่นะนี่นเนลเดี๋ยวมันเดี๋ยวไรลูกเจ้ามันจีบหายป่แล้วเระชุมต่อว่าัน ฮะไปรเออไม่ใช่เหรอมู่้งเนี่ยเฮ้ไม่ใช่แม่ปม่ันยังเอ๊ะเงีนเียงมู้้สัแม่ปามุนดื้อยังพี่ป้าดื้อไม่ใช่มิเพ้อเปิดมแต่แล้วไม่ช่วยกินเลย้ว่ามากิน ตุ่งอย่างไวอย่วยพื้นบ่พื้นคันมาอยู่นะพื้นคันพื้นห่อนหุบหุบครบตีแน่นรนในดินนี่กลนะตัวงนตัวเป็นพิษนะ น้องกันพี่ดินอยู่พ่อน้องมันเทหน้าหน่อกับบดินเลยเหมือนี่กันหูน้ำตาอยู่อยพิดตูนะพิดได้ตูเราเออเราพาไปซื้อเราพาไปซื้อเอาเหรอไหนน้ำคอกับพวกนี้ตุ่มบ่ตุ่มยังอยู่ฮะตุ่มยังดุตุ่มใหญ่ไว้ตุ่มใหญ่ไว้บ่ตุ่มใหญ่ไว้ บอกมาทามตัวอยู่เพื่อนเน่อันนี้เปล่าเห็นมาอยู่ข้าวเนียงอยู่เพื่อนเน่อยู่เพื่อนเน่มันก็นอนเพอาะควรๆเละแล้วมันก็ตามมามันไม่ได้เห็นเลยมันไปตามลงมาเลยนะโอ้สหมาดีประดุ่กันเด้อเด้อดีปลาดุ่งเด้อเมื่อใดบอก มาปากันแล้วบอมาปากันแล้วบอไปชูไปชุบออ๋อนี่ไปชุ้หน้าชนี่นี่อ้วงวิงตีนไปชู้ไปชุอันกับรด้มบอกับรด้มชานี่ป่ะมาเลยเอาไม่เสร็อไม่กระทุนที่บักป้าปาเราไปหาไปชูบไปป่ะไปชป่เปพนเพื่อนกันมาเลยเนาะ

อันนี้เวียน้ํามันเนาะนี่เนาะก่อนเด้อล็อกก่อนเดี๋ยวย่านเล็กน้อยค่ะเจ้ายอกตักัดอันก่อไม้ให้หัดีโอ้ยสิน้ําาวป่ะมาหาาเอาก็ได้นมาหาาเอาก็ได้าได้าเอาก็ได้ไปพี่นักสิมไม้อู้ขึ้นตอนเช้านี่